เดี๋ยวนะ
เอ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งกูยิงมันตายยิงมันตาย ดูดูท่า action นี่ โคตรเฟี้ยว
โอ้โห
โอ้ทำไมมันโหดจังวะ
คือจะบอกว่าแมตช์หนึ่งเนี่ยปกติเราเล่นมีแค่หกสิบสี่คนใช่ไหมอันนี้มีร้อยคน
แล้วร้อยคนนี่มันคนจริงๆใช่ไหม
ใช่
เจอตัวละครอะไรวะเนี่ยการนักรบเงา เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ย
ตายตาย
พี่ระวัง
โอ้ยมันอยู่หลังกูโอ้ดีมันอยู่หลังพี่
กำลังไปกำลังไปโอ้ยโอ้ยเมาส์หลอนใครช่วยพี่อ่ะมีคนช่วยใช่ไหม
เห็น โอ้ โหแม่คมเกิน
I, I, my mind, 'cause I got you in my, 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 my mind. Babe, I want you to let me get you the sunlight.
ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่ นี่มันช่างเพลินใจเธอสวยกว่าใคร รู้บ้างไหม
And disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind, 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 mind.
มึงมีแค่ร้อยกูมีเป็นล้านไอ้สัสมึงไม่คูลหรอก
Yeah พวกเชี่ยลิ้นเป็นสีแฉกกูโดนมันไม่รู้กี่ด่านดูออกตั้งแต่มึงอ้าปากว่ามึงมีหน้ากากแต่ไม่รู้กี่แบบเอาหนักหน้าก็เพราะมึงฉีกแจกเอาไปทำประเช็ดตีนกูยิงมึงปีกแตกถ้ามึงเยี่ยวราดแต่เพราะมึงฉีก